แม่ถามลูก
นะเขาก่อนนะเขาก่อนนะ
Oh yeah.
คือเราเรากลัวว่าเราถูกบอกว่าโง่ ผมก็มีประโยคเด็ดใช่ไหมก็คือว่าอะไร จะบอกว่า น้อง น้องว่าพี่โง่หรือฉลาด
อาจารย์มีอะไรมี backup เน่อย่าลืม
แล้วบอกว่าน้องคิดภาพแล้วกันนะ พี่ฉลาดนะพี่เชื่อพระเจ้าอ่ะ
อืม
ว่าตัวเองฉลาดใช่ไหม
ไม่เราไม่ฉลาดเราถามเราถามน้องเขาว่า
ใช่ใช่
น้องว่าน้องพี่ฉลาดโง่
เออถามเขาก่อน
ไม่กล้าบอกพี่ผมว่าพี่เองโง่
โง่นะ
ไม่รู้มันไงไม่รู้ ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็บอกว่าก็บอกว่าหลายครั้งเนี่ยไอ้ feel เนี้ย
อืม
มันทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเป็นพยานเพราะเราคิดว่าเรากลัวจะถูกเขาด่าว่าเราโง่งมงาย
อืม
ใช่ไหม ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดจากการที่เราเนี่ยเป็นห่วงตัวเอง เรามองในศูนย์กลางเราเป็นห่วงตัวเอง
อืม
ใช่ไหม
อืม
เราเป็นห่วงตัวเอง เรากลัวถูกเขาว่าเราโง่งมงายอะไรเงี้ยเราโง่งมงาย นี่คือนัยยะหนึ่งนะอีกนัยยะหนึ่งที่บอกได้คือนั่นแปลว่าเราไม่เชื่อจริง
อืม
ถูกไหมถ้าเราเชื่อจริงๆจังๆเราเชื่อจริงๆจังๆนะแล้วแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าความเชื่อถูกต้องถูกไหมไม่งมงายใช่ไหม
เออมันเชื่อเออ อืม
เราก็จะไม่กลัวถูกไหมถ้าเรากลัวเราเราเรากลัวว่าถูกเพื่อนด่าว่าโง่งมงายเนี่ยนั่นแปลว่าเราเนี่ยยังไม่เชื่อจริง
อืม
ถูกปะ
มันก็มีเซน
เหมือนกับว่า เหมือนกับ ถ้าเกิดเราเดินไปเราเห็นเราเห็นเราเห็น คนหกล้มหน้าเซเว่น
อืม
ไปบอกเพื่อนเลยเฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้เดินไปเซเว่นมาเห็นคนเห็นคนหกล้มเราก็กล้าเพราะมันเกิดเรื่องจริง
มันเป็นความจริง
เราจะกลัวไหมโอ้ยเดี๋ยวถามว่า
มันเป็นความจริง
ขี้โม้หรือเปล่า ก็เห็นจริงๆไงว่าคนเป็นไงล้มหน้า
ความจริง
เราก็บอกได้เหมือนกัน
ใช่
ถ้าเราเห็นจริงๆว่าพระเจ้ามีอยู่จริงรู้จริงว่านี่ทางรอดทางเดียวมั่นใจจริงๆเนี่ยเราจะกล้าพูดเราจะไม่กลัวว่าคนด่าว่างมงายเพราะมันความจริง
พูดได้ อืม
นะครับและนี่คือประการแรกนะ
อืม
คือเราเราเรากลัวเรากลัวว่าเราถูกด่าว่าโง่งมงาย ประการที่สองคืออะไร เราเกรงใจ
เกรงใจ
คนไทยเนี่ยเป็นเยอะ
เออนะเป็น
ไม่กล้าพูดเรื่องราวพระเจ้า ไม่กล้าพูดเรื่อง
ปัญหาจังหวะไม่ได้
เกรงใจ
ไอ้เขา
เขาเขาจะเขาจะลำบากใจหรือเปล่านะอะไรเงี้ยพี่ลงจะแบบรู้สึก ไม่ต้องกลัวพูดไปเลย
เออนะอยู่ข้อสองว่ะ
ขอโทษนะเรื่องคุณปัญหาคุณไม่ใช่ปัญหาผม
เออนายอยู่ข้อสองว่ะ
ปัญหาผมปัญหาคุณ
เออเออเออ
นะ คือถ้าเราเกรงใจเนี่ย
อืมอืม
มันบอกว่าอะไร ก็บอกว่าไอ้เมื่อกี้คือเป็นห่วงตัวเองถูกไหม
อืม
ถ้ากินในเกลือไปเราเป็นห่วงคนอื่น
อืม
เป็นห่วงเขา take care เขา
เออ
แต่ผมบอกให้นะ
เออผิด
ความห่วงเนี้ย
อืม
ห่วงไม่ถูกต้อง เพราะมันแปลว่าเราเป็นไง เราไม่ได้รักเขาจริงๆถ้าเรารักเขาจริงๆนะ
ไม่รัก อืม ต้องพยายามพูดเรื่องนี้ให้ได้อืม
ถามพี่ลง ของขวัญอะไรมันจะดีไปกว่า
ความรอดอืม
สวรรค์
อืม
ความรอดสวรรค์
ถูกไหม
อืม
ถูกไหมของขวัญอะไรที่เราพอให้กันได้เนี่ย
อืม
จะเป็นเสื้อผ้านาฬิกาเงินทองมันจะสู้สวรรค์ได้ยังไงถูกไหม
อืม
อืม
กำลังยื่นสวรรค์ให้เนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดเรามัวแต่เกรงใจเนี่ย แล้วเขา ตกลกขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายนะ เขาจะด่าเราไหนบอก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 เป็นเพื่อนรักกันไง
อืมอืม
ไหนเป็นเพื่อนกูไง
อืม
อืม
ไหนเป็นอ่ะเข้าใจไหมไหนเป็นพี่น้องกันไง ไหนเป็นครอบครัวเดียวกันไง
อืม
ทำไมเรื่องสวรรค์ไม่ยอมบอกให้เราทราบเพราะฉะนั้นสำคัญนะ
อืม
ถ้าเรารักเขาจริงๆเนี่ยเราจะไม่เกรงใจเราจะกล้าพูดเป็นพยานได้
อืม
เอเมน
ประการที่สามคืออะไรเรากลัวถูกปฏิเสธ
อืม อันนี้ไม่กลัวแต่ว่า
โอเค ฉันไม่กลัวฉันไม่งมงายหรอกฉันไม่เกรงใจเธอด้วยแต่กลัวแต่กลัวปฏิเสธไงบางทีบางคนกลัวถูก
แต่จะไม่ฟัง อืมอืม
reject
อืม
ปฏิเสธไม่เอาหรอกเรื่องพระเจ้าไม่เอาหรอกมันทีมันแล้วพอเขาไม่เอาเรา
เออเออเออ
hurt ไง
อืม
เราตั้งนานเนี่ย
เราตั้งนาน
มันเจ็บมันเจ็บอะไรเงี้ยมันเจ็บนะนะบางทีก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไงก็หลักการคือเราเป็นห่วงตัวเอง
อืม
ใช่ไหม
ความปลอดภัยอืม
ห่วงตัวเองกลัวเจ็บเราไม่กล้าจ่ายราคาไม่ยินดีจ่ายราคา
อืม
แล้วพี่น้องบอกให้นะ เวลาเราเป็นพยานเรื่องเรื่องพระเจ้านะแล้วพอมีคนมา reject นะ มันมีข้อดีหนึ่งนะ
อืม
ข้อดีหลายอย่างเลยแหละ แต่ข้อดีอย่างที่เห็นได้คือ เราเนี่ย เอามาพัฒนาตัวเองได้ ใช่ไหมทำไมเขา reject
อืม
เรา เราพูดตรงไหนไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนหรือเปล่าทำไมทำไมเขา
พูดไม่เคลียร์เออ
reject เรา
อืม
แล้วเราก็เอามาเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองขึ้นมา
อืม
เอเมน
ผมเนี่ย ผมเนี่ยได้พัฒนาการเป็นพยานเนี่ย มานานมากมันนานมากนะครับจนกระทั่งเอ๊ะตรงนี้พูดไม่ดีปรับนิดนึงปรับนิดปรับหน่อยนิดแบบนี้ระหว่างทางถึงแม้ปัจจุบันนี้ก็ยังต้องปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอยู่บางครั้งปรับเปลี่ยนอยู่ครับนะแต่ว่ามันก็เรียนรู้มาเรื่อยๆอ๋อพอเจอคำถามนี้นะ
อืม อืม
เราควรตอบแบบนี้คำถามนี้ตอบได้สามแบบคำถามตอบคำถามนี้ตอบได้ห้าแบบ
อืม
แล้วแล้วแต่ว่าจะตอบแบบไหนดีอะไรเงี้ยแล้วแต่คนอะไรเงี้ยมันก็มีพอเราถูก reject บ่อยๆขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มหาอาวุธ
อืม
หาวิธีการใหม่ๆมามาทดแทนมาป้องกันการ reject ไปเรื่อยๆมันก็จะคล่องขึ้นมันก็มีอาวุธมากยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น
อืม แล้วมันคล่องขึ้น <laughs> ใช่ใช่ เออเออเอามาแบบนี้ต้องไปแบบนี้เอออืม
ดี ดีกับเราครับเนี่ย ยิ่งเป็นพยานบ่อยเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เราก็ยิ่งจะยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับนะอย่าไปกลัว
อืม
นี่คือสาเหตุความกลัวแค่คร่าว
อืม
ๆมาดูผลข้อสามใหญ่คือผลผลคืออะไร งานไม่เสร็จหรือเสร็จช้า
งานไม่สำเร็จอืม
ใช่ไหม ความกลัวเนี่ยมันทำให้งานไม่เสร็จหรือเสร็จช้า ยกตัวอย่างเช่น สมมติเอาใครดีเอาน้องเก่งก็ได้ เก่งเอาละ วันนี้วางแผนมีความตั้งใจวันนี้นะอยากจะ สร้างครอบครัว ดีๆสักครอบครัวหนึ่งเก่งเริ่มวางแผนที่จะบอกว่าเริ่มมีครอบครัวที่ดี นะเก่งใช้เวลาหนึ่งเดือนในการวางแผนเลยว่าจะมีลูกกี่คน จะวางแผนว่าลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนอะไร homeschool ไหมหรือ private public
อืม
เก่งวางแผนอยู่หนึ่งเดือน อีกเดือนหนึ่งเก่งวางแผนเลือกคู่ครอง
อืม
คู่ครองเรานะต้อง สูงยาวขาวโปร่ง สะอาดนิสัยดีอะไรว่าไปเก่งก็ list มัน นั่งอธิษฐานพระเจ้าขออยู่หนึ่งเดือนไปนั่ง list คู่ครองมา
อืม
และเก่งใช้เวลาสามปีในการหาคู่ครองที่ที่ตรง list นั้น นะก็ควานหาเลยใช้เวลาอยู่สามปี
ไปตลาด
เออ
อ่า อะไรนะ
ไปตลาด
แล้วก็ไปเจอแล้วคนเนี้ยตรงตาม list อยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้
เออ
ใช้ได้แล้วเก่งใช้เวลาอีกหนึ่งปีในการย้ายบ้านไปหาเขาย้ายบ้านย้ายงานเพื่อเพื่อไปอยู่ใกล้ชิดเขา
เออ
พอเสร็จปุ๊บพอเจอหน้าปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเก่ง
ไม่กล้าพูดไม่กล้า
กลัว ไม่กล้าไม่ไม่กล้าไปจีบ
ไม่กล้าพูด จบ
สุดท้ายแล้ว
จบข่าว
คำถามคือไอ้ที่วางแผนเมื่อกี้นะ ไม่ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่ประโยชน์
เพื่ออะไร
จบข่าว
คือ
เพื่ออะไร
กลับไปวันแรกกลับวันแรกเลยใช่ไหมครับเหมือนกันเราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราเปลี่ยนจากคนที่ไม่เชื่อใช่ไหม
อืมเอาเป็นคนเชื่อ
มาเป็นมาคนเชื่อ
เออ
ใช่ไหมเปลี่ยนจากคนเชื่อมาเป็นคนที่อยากรับใช้พระเจ้า
อืมใช่
ต้องใช้เวลาถูกไหมใช้เวลาในการเรียนรู้จากคำพระเจ้าเรียนรู้โอ้ยอ่านพระคัมภีร์ศึกษา
เออเออเออ เออ
อืม
รับใช้พระเจ้า พอรับใช้แล้วโอ้โหงานพระเจ้ามีหลายอย่างมากเลยนี่มีทั้งเล่นดนตรีมีทั้งสอนมันหลายอย่างอะ
อืม อืมอืมอืม
ต้อง อธิษฐานขออีกหนึ่งปีในการพระเจ้าพระเจ้าสร้างผมมาทำไมเนี่ยพระเจ้าบอกแผนการทีสินะ
อืมอืมอืม
พระเจ้าใช้เวลาหนึ่งปีอธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าบอกแผนการมาอาเก่งเก่งทำอันนี้นะ
อืม
อ่าโอเคโอเคพอไปกูกลัวซะงั้นไม่ทำ
ปอดแตก
พระเจ้าว่า พระเจ้าว่าไปไปประกาศนะเดินเข้าไป
ปอดแตก
อ่ะไงดีวะ
เก็ตไหมเข้าใจไหม
พูดไม่ออก
มันเหมือนกันไงเพราะเพราะความกลัวเนี่ย
เฮ้ยน้ำมีส่วนนะเว้ยน้ำก็ พอถึงเวลาพูดไม่ได้เว้ยกลัว
ความกลัวเนี่ยมันทำให้สิ่งที่แบบว่า
เรากลัวผิด
จะทำจะทำจะทำเนี่ย มันไม่เสร็จหรือเสร็จช้าไม่เสร็จ
อืมอืม
ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมันหายไปเลยสูญหายไปเลยนะครับนะ
แผนพัง
เพราะฉะนั้นความกลัวเนี่ยสำคัญนะมันมันทำให้เราแบบว่า มันทำให้เรากลับไปกลับไปหาข้อแรกเลยอ่ะคือ
อืม ตั้ง
อ้าวโอเคกลัวกลัวอ่ะ เป็นคริสเตียนรอดก็พอแล้ว
อะไรเอาสุดท้ายกลับมาเนี่ย
กลับที่เดิมไง
กลับมาเลย
คือ
เราก็พอแล้ว
กลับที่เดิม เออรอดก็พอแล้วโอ้อุตส่าห์เรียนพระคัมภีร์มาตั้งนะเรียนพระคัมภีร์เรียนฝึกฝนการเป็นทำพันธกิจอะไรมากมายกันกองนะ
เออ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 
สุดท้ายกลัว
พูดไม่ได้เออ
ก็กลับก็กลับไปที่มันจะต่างอะไรกับกับที่เดิมถูกไหมคือคือณจุดที่จุดเชื่อแรกก็แค้น
เออ เออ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 
ไม่ทำอะไรเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ
อืม
ความกลัวเนี่ยมันแบบมัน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 ทำให้เราความกลัวเนี่ย
อืมอืมอืม
หน้าที่มันหลักๆนะ หน้าที่ความกลัวหลักคืออะไรไหมคือดึงเราแค่นี้
ไม่ เออไม่ไม่ให้เราทำอืม
ดึงให้เราช้าหรือไม่ถึงแค่นี้ ความกลัวมีหน้าที่หน้าที่มันคือดึง
ไม่ให้เราทำ อืม
ดึงเราแค่นี้ ความกลัวนะครับนะ อย่าลืมนะ
อืม
ผมเนี่ยตระหนักตระหนักตรงนี้มานานแล้วนะคือพระเจ้าเนี่ย ไม่ได้สร้างผม ไม่ได้สร้างทุกคนมาเพื่อ กิน นอน ถ่าย เผาผลาญทรัพยากรแล้วก็ตายอะไรเงี้ย
เอา
<laughs> คือคือคือพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้สร้างเรามาเพื่อแค่นั้นเข้าใจไหม
ทรัพยากร มาค่ะ
พระเจ้าไม่ได้สร้างเราเพื่อมาเราไม่ได้ไม่ได้สร้างเรามาเพื่อเผาผลาญทรัพยากรแล้วก็ตายไปถูกไหม เข้าใจไหมพระเจ้าสร้างแต่คนมาเนี่ยมันต้องมีอะไร วัตถุประสงค์
อืมวัตถุประสงค์ใช่
ถูกไหมทุกคนเลยนะ
อืมอืม
ทุกคนทุกทุกคนเนี่ยพระเจ้าสร้างมาเนี่ย
อืม อืม
มันต้องมีวัตถุประสงค์ว่าสร้างมาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
จะเล็กจะน้อยจะมากจะใหญ่จะโตเนี่ยแต่ต้องมีสักหนึ่งอย่าง
อืม
พระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยไม่ใช่ โอ้โอ้ย
พลาด
พลาดอ่ะทำเก่งแบบหลุดมือไปแล้วอะไรเงี้ย
ตกดินหน่อย
เออแบบอ้าวมันมันเกิดอะไรอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
เออเออ ทำไปทำไป
ไม่ใช่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม
เออเออ
ผิงไฟนานไปหน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรไหมคือพระเจ้าสร้างมาแบบว่าเจาะจงอย่างอย่างชัดเจนดีไซน์ชัดเจนไม่ได้แบบบังเอิญเกิดขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าสร้างมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นโต้งต้องหาว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างโต้งมาทำไม
อืมอืม
ทางนั้นทางนั้นบ้างก็ได้ทางนั้นบ้าง
ต้องหา แล้วก็ทำ
ตั้งนั้นมาก็ได้
ถูกไหม คือต้องคือคริสเตียนต้องหาว่าเราเกิดมาทำไม ก็ต้องถามผู้สร้างไหมต้องถามผู้สร้างถูกไหมครับ
ตามอุตส่าห์
พอผู้สร้างตอบปุ๊บก็เป็นไงแล้วก็ทำให้เสร็จ
อืม อืม อืม
พอเสร็จแล้วเป็นไงก็ตายไปซะจบ
เออถูก
อืม ตายเป็นทากจบ
ตรงนี้แหละสำคัญ
ถูกไหมก็แค่นี้เองไงแต่คนเราพอมาเชื่อปุ๊บ ไม่หาว่าทำอะไรอ่ะ
เออ
มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆอ๋อดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตายมันก็แบบ <laughs> อายุยืนนานดีเลยไม่ถูกพี่น้องไม่ถูกเราไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราต้องหาแล้วว่าเราเกิดมาทำไม
อืม
เราเราเรามีหน้าที่อะไรอะไรเงี้ยนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาเพื่อให้เรานั้นสบายสบายรวยๆแล้วก็ตายนะไม่ใช่นะเข้าใจไหม
ผมไม่ชอบเป็นตรงรวยๆนะ
ไม่ใช่นะ
มันไม่ได้สิอะ
ไม่ใช่ แต่ละคนเนี่ย
ตายไม่ได้ยังไม่รวย
มี วัตถุประสงค์แตกต่างกันต้องหาให้เจอ ต้องหาให้เจอ
เออ
อืม
นะครับนั่นคือผลของความกลัวความกลัวแค่ดึงเรา
อืม
แค่แค่ดึงเรานะครับ สี่ทางแก้เอาละคราวนี้มาดูอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลเนี่ย พูดถึงทางแก้อาจารย์เปาโลพยายามแก้ไขความกลัวของทิโมธีนะครับ
อืม
ประการที่หนึ่ง ให้เราตระหนักว่าความกลัวเนี่ยไม่มาจากพระเจ้าในข้อเจ็ดใช่ไหม
อืม
บอกว่าอะไรความขาดกลัวเป็นไง
ไม่ได้มาจากพระเจ้า
ไม่มาจากพระเจ้า ถ้าไม่มาจากพระเจ้าแล้วมันมามาจากใคร
ตัวเราเองอะ
มาจากตัวเองกับมารใช่ไหมมันเจอแค่สองช้อยใช่ไหม
มาร มารตัวเราเองมาร
ถูกไหมถ้าสิ่งนี้ไม่มาไม่จากไม่มาจากพระเจ้าเนี่ย
อืม
ก็แค่สองช้อยคือมาจากตัวเราเองกับมาจากมารหยอดเข้ามานะครับนะ
อืมมาร มาร อืม
เพราะฉะนั้น ความกลัวแบบขี้ขลาดหรือหรือ coward เนี่ย เป็นความกลัวที่ไม่มาจากพระเจ้า
อืมอืม
ถ้าเรามี feel แบบนี้เมื่อไหร่นะให้รู้เลยว่า
อืม
feel นั้นเนี่ย
ไม่ใช่แล้วอืม
ไม่ได้มาจากพระเจ้า มาจากตัวเองไม่ก็จากมารใส่ลงไป
มันไม่ใช่แล้วเอออืม
เพียงต้องการแค่อะไรแค่ดึงเราช้าลงแค่นี้ครับนะนั่นคือการแรกให้ตระหนักเลยนะว่ามันไม่ว่ามันไม่ได้มาจากพระเจ้า
อืม
ประการที่สอง ให้มองไปที่ความรับผิดชอบ ในตอนนี้อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงของประทานใช่ไหมให้ ให้ทิโมธีเนี่ย เอาของประทานเนี่ยมาใช้อาจารย์เปาโลเขาใช้ว่าใช้ว่า
อืม
stir
อืม
stir คือให้ให้ของประทานเนี่ยให้เอามาใช้มันเกิดผล
กวน กวนมัน
ให้มันเกิดผลนะครับนะให้มันเกิดผล
อืม
ก็คือเราบอกว่าอะไร อาจารย์เปาโลให้ทิโมธีเนี่ยมองไปที่ความรับผิดชอบของประทานที่ตัวเองมีอยู่ ว่าของประทานที่ตัวเองมีอยู่ต้องต้องต้องกล่าวรายงานใช่ไหม
อืม
มันต้องกล่าวรายงานต้องรับผิดชอบอ่ะพระเจ้าให้อะไรบางอย่างกับเรามาเนี่ยพระเจ้าให้โต้งเป็นคนวิ่งเก่ง
อืม
เป็นนักวิ่งแต่โต้ง กินเยอะอ้วนวิ่งช้าแล้วไม่ได้แล้ว
ที่โดนหลายคนเนอะ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเป็นแต่ละคนมันก็มีของประทาน
ที่โดนหลายคนนะ
ไปไปวิ่งนะพี่ไปวิ่งนะ
หรือบางทีหรือบางทีเก่งเนี่ย
โดนหลายคน
มันผอมมันผอม
พระเจ้าให้เก่งให้เก่งเป็นซูโม่
เออ
เก่งไม่ไม่กินเลยตัวผอม
มันมันชิ่งชิ่งจริงเลยว่าชิ่งไปโน่นชิ่งไปนี่
อะไรเงี้ย ก็ผิดอีกนะครับนะ
เออ
เห็นมันแล้วแต่
ซูโม่
มันแล้วแต่พระเจ้าเนี่ย
ซูโม่ นักมวยปั้มใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะ
พระเจ้าเนี่ยสร้างแบบไหนนะครับนะไม่เหมือนกัน
เขาจ้างนายอ้วนมั้ง
แต่บอกให้นะคริสเตียนแต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยๆน้อยเนี่ย
ไม่ไม่
ให้นรมหน่อย
นะ อันนั้นลงก็ได้คือพระเจ้าเนี่ย
เอามาให้เขาได้
ให้เราแต่ละคนเนี่ย
เดี๋ยวต้องโดนทุกคนนะลง
ให้เราแต่ละคนเนี่ยมีความรับผิดชอบ
อืม
อย่างน้อยๆคืออะไรนะ
จะได้ทั่วหน้า
เราเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อใครต่อครอบครัวเรา
อืมใช่ใช่อันดับแรก
ใช่ไหม พ่อแม่พี่น้อง
คนที่อยู่ด้วยอืมอืม
ลูกหลานเราเนี่ย นั่นคือความรับผิดชอบของเรา
อืม
ว่าเขาเนี่ยมีโอกาสได้ยินเรื่องราวพระเยซูและพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ยความรับผิดชอบของเรา เราต้องรับผิดชอบ เพราะว่าพระเจ้าสร้างให้เราเป็นพ่อเขาสร้างให้เราเป็นลูกเขาไม่ใช่บังเอิญใช่ไหมการที่เราเป็นลูกของนายคนนี้ไม่ใช่บังเอิญ การที่เราเป็นพ่อในคนนี้ไม่ใช่บังเอิญพระเจ้าสร้างไว้พระเจ้าเซตไว้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ นะครับเราต้องรับผิดชอบพอ คนในครอบครัวเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนเราคนรู้จักเนี่ย ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาต้องรู้ว่าเราเป็น
คริสเตียน
คริสเตียน
ใช่แล้วต้องประกาศตัว
อย่างน้อยๆต้องรู้เวลาเขามีปัญหาเรื่องคริสเตียนเนี่ย ถ้าเขานึกชื่อเราก่อนนะ ยังจะได้ละ
อืม
เอเมน
เอ๊ะเรื่องนี้คริสเตียนว่ายังไงนะไหนโทรถามไหนลองเฟซถามนัทสิอะไรเงี้ยนั่นแสดงว่าใช่ละนั่นแสดงเขานั่นแสดงว่าเออถูกต้องละ
อืม
เขาเป็นโบสถ์อะเขาเชื่อกันทุกคนเลยอะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเฮ้ย เป็นคริสเตียนด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
มันกลมกลืนมากเลย
เออ
ไม่กลมกลืนนะเนี่ยมันคริสเตียน
เดี๋ยวเมื่ออาทิตย์แรกนี่ลุงเขาก็ถามไอ้เล็ก ไอ้ส่งหลักก็ถามเฮ้ยเล็กก็เป็นคริสเตียนเขาพวกเขาไปเห็นเลยคนมา ก็ไปคุยกันยังไงเลยสองคน
ใช่ เล็กอ่ะ
เออส่งที่มา
เล็ก เล็กเป็นยังไงบ้างอะ
เขาไปคุยรุ่งเช้าจันทร์แล้วก็คุยกันนะ เขาคุยเรื่องนี้ เขาก็ถามกันไปมา
เล็กเขาเคยมาที่นี่
เกิดมา
มาครับ
โอเค
มาแต่พูดแต่ไปเป็นที่พูดเขาไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญนะครับนะเราต้องรับผิดชอบกับคนเหล่านั้นใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าณวันหนึ่งบนสวรรค์
อืม
มีทางสองทางทางไปสวรรค์ทางหนึ่งไปนรก แล้วเพื่อนเราอะ อยู่อยู่ทางไปนรก ใช่ไหมแล้วเรากำลังขึ้นสวรรค์เพื่อนเราก็เรียกเลยเฮ้ย ทำไมมึงขึ้นสวรรค์ได้วะ
อืม
อืม
มึงไม่เห็นบอกกูเลยดิ ไม่เห็นบอกกันเลยไปสวรรค์น่ะอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายเขาเรียกว่าเขาเรียกโลหิตมันจะฟ้อง
อืมโลหิตจะฟ้อง
ใช่ไหมเพื่อนมันจะฟ้องเรา ว่าโห ไปเที่ยวเฮฮาด้วยกันตั้งนานไปออกหลุมตั้งหลายรอบไม่เห็นพูดเรื่องพระเจ้าเลย
<laughs> เอาละโดนอีกแล้ว
ลง
อะไรเงี้ย
เขาเรียกออกรอบหลายหลุม
นั่นแหละออก
หลุมหลายรอบโว้ย
รู้เลยว่าอาจารย์ไม่ได้ตีกอล์ฟ
แต่
นั่นแหละ
ออกรอบแตกหลุมก็ว่า
เป็นเป็นเป็นเข้าใจไหม
อาจารย์ไม่ได้ตีกอล์ฟ
มันแบบเฮ้ยเนี่ยนั่งเรียนด้วยกันตั้ง
เออ
สี่ปีในมหาลัย
อืม อืมไม่
อืม
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเป็นคริสเตียนอะไรเงี้ย
พูดอะไรสักคำเลยเออ อืมอืม
เป็น อะไรเงี้ย
อืม
เพิ่งรับเมื่อกี้แหละเนี่ยรับแล้วก็เดินขึ้นสวรรค์นี่เลย
เพิ่งรับเมื่อวานนี้แล้ว
นะเป็นสำคัญ
เองอ่ะมันจะบอกไม่อยู่แล้ว
วันนี้ก็ตาย เออใช่
ใช่ไหมอย่าลืมนะ
บอกอาจารย์พ่อ
ของขวัญที่ดีที่สุดให้เพื่อนคือ
ทาง
คือ
สวรรค์
ทางขึ้นสวรรค์
สวรรค์
สวรรค์คนก็
อืม
สวรรค์นะ
อืมสวรรค์
เพราะฉะนั้นวันเกิดปีนี้นะเดี๋ยวใส่กล่องมาเป็นสวรรค์ให้แล้วกัน
จะเขียนคำว่าสวรรค์มาให้ใช่ไหม
แม่แม่นสวรรค์
แต่ของผมไม่ต้องนะของผมของผมผมไม่ต้องสวรรค์เพราะผมผมมีสวรรค์อยู่แล้ว ขอเป็นนาฬิกาเงินทอง เพราะผมสวรรค์ได้มาแล้วไงใช่ไหม
เอาเลยลุง ลุงเอาเลยลุง
แต่คนอื่นนะให้สวรรค์ไม่ได้นะผมไม่ต้องสวรรค์แล้วผมได้มาแล้วผมผมขอเป็นขอเป็นนาฬิกาขอเป็นมือถือใจ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะขอเป็นปัจจัยอะไรบ้างเงี้ย
ไม่ถือ
ได้ใช่ไหม
ขอเอียงไปทางไหนหรือเปล่าขอเอียงไปไหนหรือเปล่า
ไอแพดแล้ว
ใส่ ใส่
นั้นวันเกิดปีนี้ผมขอปัจจัยได้นะผมไม่สวรรค์แล้วนะครับนะได้มาแล้ว
เออ
ไม่ต้องให้เพิ่มสวรรค์ได้มาแล้วนะได้มาแล้ว
เออ
นั่นคือการที่สองนะ
เมน
คือ ให้เรามองเขารับผิดชอบเรา
อืม
อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราต้องรับผิดชอบกับนายกนายขอเนี่ยใช่ไหม
อืม
เราจะไม่กลัว
อืม
ถูกปะเราจะไม่กลัวที่จะเป็นพยานเขาเพราะมันคืออะไรมันคือความรับผิดชอบของเรา
อืม
ประการที่สาม ให้ไปด้วยฤทธิ์เดชใช่ไหมจะบอกว่าอะไรให้กอบด้วยฤทธิ์เดชใช่ไหมกอบด้วยฤทธิ์เดชนะนะหรือ
อืม อืม อืม
ในภาษาอังกฤษใช้ว่า power หรือใช้ว่า dynamite dynamic อ่ะก็คือไดไดนาโมอ่ะ
อืม อืมอืม
มีพลังนะไปด้วยพลัง
นั่นแหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตนะ ถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แบบมีพลังเนี่ย เราจะกลัวไหม
ไม่กลัวแล้วอืม
เราไม่กลัวใช่ไหม ถ้าเรามีพลังเนี่ยถ้าเรามีของดีนะ
อืม
มีพลังในมือเนี่ยเราจะไม่กลัวอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
สมมุติว่าอ้ายเนี่ย วางมือแล้วเนี่ยคนหายโรคเนี่ย
เออ
อืม
อ้ายจะไม่กลัวการประกาศเลย
เห็นไหม
พอไปปุ๊บเนี่ย ปวดป่ะปวดป่ะปวดเหรอ
ได้
หายเลยไม่กลัวแล้วนะเพราะมีฤทธิ์เดชไงใช่ไหมมันจะไม่กลัวมันมีฤทธิ์เดชเพราะฉะนั้นการมีฤทธิ์เดชเนี่ยมันจะช่วยได้ในการ
โอ้ เออเออ เออ
ในการที่แบบ โอกาสที่เขาจะ reject โอกาสที่เขาจะปฏิเสธเนี่ยมันยากเพราะเรามีฤทธิ์เดชไงใช่ไหมหรือบางคนเนี่ย
อืม
หรือบางคนคำพูดมีฤทธิ์เดชคือมีฤทธิ์เดชอ่ะมันจะช่วยในการประกาศได้เยอะมากนะครับการเกิดได้เยอะมากถ้าเรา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 มีฤทธิ์เดชนะ
พอก็ได้ลูก เอเมน
อย่างวันก่อนผมไปสอนพระคัมภีร์ที่แทมป้า
อ่า
แล้วสอนแล้วสอนสอนหัวข้อหนึ่ง เขาก็โอ้โห หัวข้อนี้มันแบบ มันกำลังอยู่ในใจพอดีเลยมันตรงพอดีเลยอ่ะ
อืม
อืม
มันตรงพอดีเลยอ่ะอะไรเงี้ยเขาถามผมว่า
อืม
ทำไมวันนี้จึงแบบเลือกเลือกหัวข้อนี้อ่ะ ผมก็ ก็ไม่รู้นะผมก็หยิบหยิบมานะก็ ก็มันก็แป๊บๆว่าหยิบหัวข้อก็หยิบมาเงี้ยอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อ่า
แต่ความจริงแล้วตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์แบบนี้บ่อยเหมือนที่เก่งถามพี่อ่ะเฮ้ยพี่ทำไมวันนี้พี่สอนเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืมมันเป็นอะไร
มันบางที บางทีมันมีแบบเนี้ยผมเจอบ่อยก็รู้สึกว่าเออมันเป็น
โอกาส อืม
มันเป็นสิ่งที่แบบ
เจ้าบอกว่า
มันเป็น มันเกินมันเกินความเข้าใจเราอ่ะ
ให้
อ่า
เออ
มันมันมันอยู่มันเกินความเข้าใจเราไม่ไปไม่ได้
อธิบายไม่ถูกเออถูกต้องอืมอืมใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นฤทธิ์เดชแบบเนี้ย
เข้าใจ อืม
มันจะช่วยกันเป็นพยานได้นะครับนะนี่คือการที่สาม
อืม
อืม
ประการที่สี่อาจารย์เปาโลบอกว่าให้ไปด้วยความรักใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ประกอบด้วยฤทธิ์เดชและความรัก
รักคำรัก
เขา
อืม
อืม
ใช้ว่าอากาเป้ด้วย
อืม
อืม
นั่นแปลว่าอะไรถ้าเราแม้ไม่มีฤทธิ์เดชนะแต่ถ้าเกิดเรารักเขาอ่ะ
อืม
ถ้าเราไปด้วยความรักคือเรารักเขาอ่ะ
อืม อืม
เราก็จะเราก็จะกล้าพยาน
อืม
เราก็เราก็จะไม่กลัวถูกไหม
อืมอืม
อืม
ถ้าเรารักรักเขาอ่ะเราจะกลัวไหมเราก็ไม่กลัวเราก็จะเป็นพยานเขาได้เพราะเรารักเขาไง
อืมอืม อืม
ถึงแม้ไม่มีฤทธิ์เดชนะถึงแม้จะพูดไม่เก่งนะแต่ฉันรักเธอเป็นห่วงเขารักเขานะ
อืม
เราเป็นพยานได้ถ้าเรารักพ่อเรารักแม่เรารักลูกเรารักพี่น้องเรารักเพื่อนเราเนี่ย เราเป็นพยานเขานะครับนะเพราะฉะนั้นมัน imply ได้ว่าการที่เราไม่เป็นพยานกับเพื่อนเรากับแม่เรากับญาติเราเนี่ยนั่นแปลว่าอะไร
ไม่ได้รักเขาเลย
เรารักเขาไม่พอ
อืม
เก็ตไหมมัน imply ได้ว่าอย่างนั้นเลยนะ ทำไมอยู่ดีๆเนี่ย เราจึงไม่ยินดีมอบสวรรค์ ให้กับคนที่เรารัก
อืม
ใช่ไหม มัน imply ได้ว่าอะไรมัน imply ได้ว่ารัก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 ไม่พอ ถูกไหมถ้ารักพอเนี่ย ยังไงยังไงซะเรื่องราวพระเจ้าเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังแน่นอน
อืม
นะเพราะว่ามันเพราะเรารักเขา ต้องหาโอกาสหาช่อง ที่จะเป็นพยานเขาให้ได้นะครับนะ
อืม
อืม
อย่างตอนกับอย่างตอนก่อนอย่างตอนผมอยู่กับพิมพ์เนี้ยตอนก่อนแต่งงานเนี้ยพิมพ์บอก พี่นัท พิมพ์ขอไม่กี่อย่างนะ ถ้าพิมพ์ตายไปเนี่ยช่วยเป็นพยานให้กับ พ่อแม่พี่น้องพิมพ์ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนกับ
อืม
พยายามหาช่องไงพยายามหาช่องคือทำอะไรก็ได้ขอให้ครอบครัวกูเนี่ยเชื่ออะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
อืมอืม
นะมันคือมันมันคือฝีมือที่ดีนะครับนะ
อืม
เอเมน
เอเมนประการที่ประการที่ห้า ให้ไปด้วยการอะไรบังคับตนคือ
บังคับตน
self control การมี self control เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ panic ไม่กลัวไม่ panic ไม่กลัวใช่ไหม
อืมอืม
พอไปเราก็จะไม่กลัวเราก็จะแบบเอ้ย ทำไมเราจึงกลัวนะแล้วก็ control ตัวเอง ใช่ไหมแล้วก็เออพระเจ้าพระเจ้าเป็น all knowing นะพระเจ้าเป็น all power นะเรา เราอะไรเงี้ยเราไปแบบเนี้ยไปด้วย self control เนี้ยเราก็จะกล้าเป็นพยานได้เราจะไม่กลัวนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันช่วยทำให้เราเนี่ย
อืม
ไม่กลัวครับไหม สุดท้ายคืออะไร สุดท้ายคือ reminder หาคนที่แบบว่าคอยเตือนสติเรา
Flash
นะหาคนที่หา
Flash and wash hand.
หาคนที่คอยเตือนสติเรา
อืม
นะครับนะ ในกรณีนี้เนี่ยใครเป็นคนเตือนสติเปาโลไอ้ครับคนที่คอยเตือนสติทิโมธีคือเปาโลใช่ไหม
อาจารย์เปาโล
ใช่ไหมเปาโลเนี่ยเตือนทิโมธีพี่น้องเปาโลเตือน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 บ่อยไหม ถ้าอ่านพระคัมภีร์เราไปหาเราไปอ่านดูนะตั้งแต่หนึ่งทิโมธีจนถึงสองทิโมธีมีไม่กี่ข้อนะอาจารย์เปาโลเนี่ยใช้คำพูดที่เก็บที่ encourage หรือหนุนใจทิโมธีเนี่ย ไปนับมานะผมนับมานะอย่างน้อยๆนะยี่สิบห้าครั้ง
อืม
ที่บอกว่าอย่ากลัวเลย
จดหมายจดหมาย
อืม
แค่สองเล่มนะ
จดหมายสองฉบับนะเออ
พูดว่ายี่สิบห้าครั้งอ่ะ
อืม
นี่ไอ้ที่เขียนนะและไอ้ที่พูดส่วนตัวกี่ครั้งก็ไม่รู้นะแต่ไอ้ที่เขียนนั้นยี่สิบห้าครั้ง
อืม อืม
อาจารย์เปาโลเนี่ยพูดเตือนทิโมธีถึงยี่สิบห้าครั้งอย่างน้อยๆนะ
อืม
อืม
ว่าให้แบบให้กล้าหาญให้อย่ากลัวนั่นแต่ว่าทิโมธีเนี่ยคงก็คงขี้กลัวจริงๆนะ
อืม
อืม
แล้วพี่น้องว่าทิโมธีสอบสอบผ่านไหมเรื่องความกลัว
ผ่านไหม ผ่านไหม
สอบผ่านไหมสอบผ่านไหม
น่าจะผ่าน
นะผมมีประวัติให้ฟังนะว่า
อืม
ผมว่า
น่าจะผ่าน
อันนี้เก็บไว้ตอนท้าย
โอ้
มาดูว่าทิโมธีเนี่ยตายยังไง
โอ้
อืม
อืมเราจะรู้เขาสอบผ่านไหม
อืม
ทิโมธีเนี่ยตอนอายุแปดสิบ ตอนนั้นเขาเป็น pastor ที่โบสถ์เอเฟซัสเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็คือตั้งแปดสิบแล้วคือแก่แล้วตอนนั้นคือเปาโลตายไปนานเข้าใจไหมนี่แปดสิบแล้ว
อืม
มีเหตุการณ์นึงคือมีพวก pagan เนี่ยเขากำลังบูชาเทพไดอาน่าอยู่
อืม
เทพเทพเจ้าหญิงอะไดอาน่าอะไรเงี้ย
อ่าเตรียมใจนะ
เทพไดอาน่าแล้วทิโมธีเนี่ย ก็แบบเหมือนกับไปสอนท่ามกลาง pagan
อืม
เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์พระเจ้า
อืม
สุดท้ายพวก pagan โกรธ
ฆ่าเขา
รุมกระทืบ แล้วก็จับทิโมธีเนี่ยอย่าลืมนะอายุแปดสิบนะ จับทิโมธีเนี่ยลากกับถนน
โอ
เอามาก้ลางถนนแล้วก็หินขว้างตาย
โอ้
เพราะฉะนั้นผมจึงค่อนข้างค่อนข้างเชื่อว่า ความกลัวทิโมธีเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแล้ว หายถึงกล้าที่จะถึงกล้าไปเผชิญกับพวกเพแกนตอนอายุแปดสิบได้เนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ธรรมดา
ไม่มัน มันเป็นเป็น
ปกติจะหลบซ้อนเนาะเออ
คือ
เป็นอะไรที่ไม่ได้คิดหรือเปล่า แม่
อารมณ์ชั่ววูบ
อยู่มาได้ตั้งแปดสิบแล้ววะ
อารมณ์ชั่ววูบป่ะ
เอาเราชู
คือ
โอ้ย
คือ คือไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้ ไม่เสียดายเลยแบบน่าน่าจะได้
สุดท้าย เป็นเป็นค่อนข้างแบบมั่นใจว่าคำสอนที่เปาโลสอนว่าอย่ากลัวอย่ากลัวเนี่ย
อืม
น่าจะ
ซึมละอืมซึมละซึมเข้าไปละ
น่าจะซึมเข้าไปแต่ตอนคือตอนนั้นเด็กใช่ไหมตอนตอนคือที่เปาโลสอนคือยังเด็กไง
อืม อืมอืม
ก็ยังแบบยังมีความกลัวอยู่แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปความเข้าใจพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเติบโตมากขึ้นเนี่ยความกลัวก็หายไปจนกระทั่งกล้าไปเผชิญหน้ากับพวกเพแกนได้เนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดานะครับนะผมไปบางทีเนี่ยไปเจอพวกกลุ่มพวกพยานพยาวาเนี่ยถ้าตัวตัวโอเคนะ
อืม
ถ้ามาสักสิบคนยี่สิบคนเนี้ยกูไม่เอา
ถอยเหมือนกัน
เดี๋ยวลุมกระทืบ
เยอะก็คือ
บ้าเขาไม่กระทืบอยู่หรอก
หรือบางทีแบบว่าไปแบบไปเจอกับคนในศาสนาความเชื่ออื่นเงี้ย
คือด้วยด้วยด้วยพระคำ
เจอพวกธรรมกายอะไรเงี้ยก็แบบก็ยังคุยได้ใช่ไหมคุยได้คุยได้
อืม อืม อืม
ธรรมกาย
นะแต่
ธรรมกายนั้นอาจจะโดนทืบได้
อ่าแต่ถ้าเกิดเรามา
เออจริง
มาสักห้าสิบคนเงี้ยเอาไม่เป็นไร
อย่าไปพูดเลย
เงียบดีกว่า เงียบไปดีกว่าปลอดภัย
เออ
เคยอาจารย์เคยไปทำธรรมกายเหรอ
เออ
เคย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 ไม่เคยเคยไปไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เชื่อเคยไปเฉย
อืม
อยู่ธรรมศาสตร์ไงครับมันผ่านบ่อยอยู่แล้วธรรมศาสตร์
อืม
อ๋อใช่ใช่
อ๋อธรรมศาสตร์ใหม่ธรรมศาสตร์สอง
ธรรมศาสตร์
รังสิตครับผ่านบ่อยอยู่แล้ว
อืม
เอเมนนะครับนะสุดท้ายครับนะเป็น อยากจะให้เรารู้ว่าความกลัวเนี่ย
อืม
ความกลัวที่มันขาดกลัวที่มันดึงใจเราเนี่ยมันแก้ได้
อืม
แก้โดยการที่จะนึกถึงความรับผิดชอบ
อืมตรงเนี้ยที่ใหญ่ความรับผิดชอบเนี่ย
นะมี power ไปด้วยความรัก self control นะครับนะแล้วก็หาคนที่มาหาคนที่มาเตือนเราอะ และสำคัญคือให้เรารู้ว่ามันไม่ได้มาจากพระเจ้า
โอเค
อืม
ความคิดแบบนี้จะทำให้เราชนะความกลัวได้เป็นพยานได้กล้ารับใช้ได้ เป็นประกาศเป็นเรื่องราวพระเจ้าได้ครับนะถ้าเราไม่กล้าเป็นพยานเนี่ยให้จำไว้เลยว่าไอ้ความที่ไม่กล้าความกลัวนั้นเนี่ย
อืม
เป็นมาจากพระเจ้า มาจากตัวเราเองไม่มาจากมารซึ่งแก้ไขได้
อืมอืม
นะครับนะ เอเมนสุดท้ายเนี่ยเราให้เราอธิษฐานเจ้ากันครับนะ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรา ให้เราไม่กลัว
กลัว
ให้สิ่งที่ขาดกลัวมันหายไปด้วยกันนะครับเอเมนฮาเลลูยา
เอเมนเอเมน
ข้าแต่พระเจ้าครับเราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันวันนี้ที่เรามาแบ่งปันคำของพระเจ้าที่เรานั้นจะไม่กลัวการเป็นพยานที่เราจะไม่กลัวการประกาศเราพระเยซูคริสต์พระเจ้าค่ะเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของเราพระเจ้ามันไม่ใช่บังเอิญเลยที่เรานั้นเป็นลูกของนายกนายขอหรือเป็นพ่อของนายคอนายงอ มันไม่ใช่บังเอิญเลยพระเจ้าค่ะแต่มันเป็นความรับผิดชอบของเราที่เราต้องเป็นพยานกับเขาพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรด ขจัดความกลัวใจที่ขาดกลัวที่ออกไปพระเจ้าค่ะแต่เราจะไปด้วยใจที่มีพลังมีความรักแล้วก็มี self control ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรานั้นสอบผ่านเหมือนที่ทิโมธีสอบผ่านด้วยพระเจ้าขอพระเจ้าดูแลเราทุกคนในที่นี้ที่จะเห็นว่าเรานั้นจะมีศักยภาพในการเป็นพยานคนมากมายพระเจ้าขอพระเจ้าให้เรานั้นมีความกล้าพระเจ้าค่ะอย่าความกลัวเข้ามาในส่วนหนึ่งตัวเราเลยพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่เราทุกคนด้วยอธิษฐานกับพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซู
เอเม
เอเม
นเอเมน
น
เอเมน
Amen. Thank you.
อืม